สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyนะคะ กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมที่ชื่อว่าการแข่งขันหิมะนะคะ คือพี่พูดคำว่าหิมะ คือมันดูแบบไม่สุภาพเลยอะค่ะทุกคน วิวิเริ่มเล่นแล้วเหรอ มาเริ่มเล่นเริ่มเล่นเริ่มเล่น วิ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันปัดกันไม่ได้ โอเคเราต้องไถหิมะไปเรื่อยๆเลยนะคะไถหิมะไถหิมะ โอ้โหทำไมเขาลูกใหญ่กันจัง โอ้ ไม่ถึงอะทุกคนเขาเก็บลูกใหญ่กันจัง อันนี้ทีมสีน้ำเงินนะเนี่ย ตอนนี้เขากำลัง แข่งขัน อยู่นะคะ เฮ้ยเขาเก็บไว้เยอะๆม้วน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  ไม่เป็นไรอันดับ3ก็ได้นะคะทุกคน เกมนี้ก็คือไถหิมะไปเรื่อยๆนะคะ เฮ้ยมีคนตัวหนึ่งตกล่วงไปแล้วจากการแข่งขัน ปึ๊บ เฮ้ยนึกว่าล่วง เฮ้ยมีบวก5กลับไปเอาไม่ได้ด้วย ไปไม่ได้นะคะทุกคน ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินไม่อยู่แล้วนะคะ สีเขียว ปึ๊บ บวก7เลยเหรอ ตอนนี้เรากำลังม้วนอยู่นะคะม้วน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  ทีมสีส้มกับทีมสีแดงหายไปไหนเนี่ย มาไถอีกไถอีก ไถอีกเลยนะคะคนไถอีกเลย ปึ๊บ ไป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 เฮ้ยไม่พอไม่พอ เฮ้ยมี8เพิ่มขึ้นมา พอแน่นอน เวลาเหลือน้อยมากเลยทุกคน ไปวางไว้ก่อนละกันไปวางไว้ก่อนเลย ไถไถไปไถไถมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บเออจึ๊บจึ๊บอ้าวทีมสีม่วงไม่มีแล้วเหรอทีมสีม่วงหายไปแล้ว แสดงว่าเราก็ชนะดิ โอ้โหเรา V19 แล้วเนี่ย ปิดกรงปิดกรงไปสิจ้า นี่มาข้างบนอีกโอ้โห1 2 3โอเค หมุนหมุนหมุนแล้วมาหมุน เราจะหมุนอย่างนี้นะเพราะว่ามันง่ายดี หมุนหมุนหมุนแล้วก็ตกเลย เราจะหมุนเยอะๆเลยนะคะหมุนเยอะๆเลยให้มันใหญ่ วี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  วี วี วีวีโอ้มึนหัว เฮ้ยทุกคนมันจะหมดเวลาแล้ว ดีนะเก็บลูกบอลไว้เยอะ เฮ้ยไปไม่ถึง อุตส่าห์หยิบมาตั้งเยอะ เฮ้ยไป ข้างหน้าเส้นชัยเรา เส้นชัย ดูสิจะได้เท่าไหร่จะได้เท่าไหร่ยังมีเวลาคงนึงเหลืออยู่ เอาไปเลยไปทำลูกใหญ่ๆทำลูกใหญ่ๆทำลูกใหญ่ๆเลยทุกคนทำลูกใหญ่ๆ เฮ้ยเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว โอ้ย7โอ้โห ตอนนั้นที่ไปฟาร์มมามี7ใช่ไหมตอนนี้ 2,000 แล้ว โอ้โหสุ่มไข่ได้เลยเนี่ย ไข่มหาไข่ตำนานแพงเกินมหากาพ500 3,000เลยเหรอเรนโบว์ มหากาพแล้วกัน ดูซิจะได้อะไรหยุด โอ้โหน้องหมี ฮึบ โอ้โห ทำไมมันได้แต่ตัวอ่อนๆเนี่ย ฮึบ ตัวอะไรนี่ เริ่มกับวันนี้ก็มีหลายตัวแล้วนี่ เอาใส่ได้ตัวเดียวเหรอ ลูกวัวเด็ก อ่ะ ใส่มา เดี๋ยว เอา เขาไม่เห็น ช่องเหรอเนี่ย อันนี้เพิ่มอีก8เฮ้ย เข้าสิ เกือบตกเลยทุกคน คนนี้เกือบตก ทำไมไม่รีบมาน่ะ ทำลูกใหญ่ทำลูกใหญ่ทำลูกใหญ่ เอาเขาหยุดทำไมอ่ะ ทุกคนเขาหยุดทำไม ไม่พอนะเพื่อนไม่พอ ล่วงไปแล้ว วิ่ง วิ่งมั่วซั่ว ถอยไปถอยไป ตอนนี้ลูกมันใหญ่มาก ลูกซี ขยายมันนิดนึง โอ้โห เหลือเวลาตั้งเยอะ ใช่ไหมมันไม่ถ่ายให้ โอเค มันไม่ถ่ายให้แต่เขานึกว่ามันถ่ายให้ไง เฮ้ยเหลือ1 วิเหลือ1 วิ อึ๊บเฮ้ย ทุกคน เลขแปดเลขแปดเลขแปด ม้วนม้วนม้วน นาทีสุดท้ายแล้ว วินาฬิกาสุดท้าย ทุกคนไม่พอ ตายแล้วม้วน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 วงกลมไว้เลยวงกลม เอ๊ะ ลูกวัวอะไรหางสีฟ้าวัวอะไรหางสีฟ้าทุกคน เฮ้ยเฮ้ยปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เฮ้ยทำไมมันตกอ่ะ ถอยเร็วทุกคนถอยเร็ว เราจะไม่ชนะนะทุกคนต้องรีบไถ ไถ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  ไถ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  ไม่พอทุกคนไม่พอ ตายแล้ว บรรจุเหลือไว้หน่อย ไม่ทันจ่อย โอ้ ทุกคน สำหรับวันนี้ขอจบเพียงไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย ฝากไปดูคลิปพี่ด้วยนะ